สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับช่องนะครับวุฒิรถตู้เกรด A นั่นเองคุณผู้ชม วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ พอดีมีรถตู้นะครับตัวหน้ายาวหลังคาเตี้ยเข้ามากันคุณผู้ชมนะครับประมาณอีก 3 คัน แล้วก็ช่วงนี้เข้ามาจะเป็นตัวหน้าสั้นหลังคาสูงเนี่ยเยอะมากนะคุณผู้ชมจอดอยู่ด้านในแล้วก็โกดัง3นะครับเยอะเลยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็เกียร์ออโต้ก็พอมีเข้ามานะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเข้ามาเนี่ยตัวหน้ายาวเนี่ยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางคนเริ่มมองหาแล้วนะครับบางคนอยากได้แบบเป็นตู้ทึบก็มีบางคนอยากได้แบบเป็นตัวธรรมดาก็มีวันนี้ก็มีเข้ามาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตมารีวิวแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันละกันนะครับว่าแต่ละคันราคาเท่าไหร่นะครับคันนี้ก็ขออนุญาตเริ่มพันนิ่งก่อนนะครับเป็นโม่งน้อยนะครับ นี่เลยนะครับสีบรอนซ์เดิมโรงงานนะครับไฮแอดนะครับ 3.0 ตัว GL นะครับคันนี้ปี 18 นะครับเลขไมล์130,000เครื่องดีเซล นะครับแล้วคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับใครหารถตู้มือเดียวนะครับเอาไปใช้นะครับซื้อขายสบายใจไม่ผ่านมาหลายมือนะครับลองดูลองพิจารณาก่อนได้นะครับทะเบียนนะครับ9246นะครับแล้วก็ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กกระทะแบบนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับยางนะครับดูแลให้เช่นเดิมนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับตามสไตล์ของผมนะครับออกรถไปไม่ต้องไปทำอะไรนะครับใช้งานได้เลยนะครับเติมของลงของเหลวแบตเตอรี่วุฒิดูแลให้หมดทุกสิ่งอย่างนะครับอยู่ต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับสวยหน้าเดิมท้ายเดิมสัญลักษณ์ไฮแอดนะครับ GL อยู่ครบหมด นะครับอันนี้เพิ่งเข้านะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องมีการปรับสภาพอีกมีการขัดเคลือบสีนะครับเก็บพวกสปาเบาะภายนอกภายในรายละเอียดต่างๆต้องเก็บอีกคุณผู้ชมเพิ่มเติม นะครับนี่ให้รับชมมันก่อนนะครับ นี่ภายในก็จะประมาณนี้ นะครับเป็นเบาะหนัง3แถว นะครับเป็นเบาะหนัง นะครับทรงสวยนะปีกเบาะเนี่ย แจ่มๆเลย นะครับไม่ช้ำไม่ชำรุดนะครับอาจจะมีคราบนะหมองๆบ้างอะไรบ้างโดยทั่วไปนะเพราะรถมันเป็นมือสองเนาะมันผ่านการใช้งานมาแต่ว่าเรารับประกันครับผมสปาให้หมดทุกอย่าง 100% นะครับคำพูดผมนะเด็ดขาดนะคุณผู้ชมนะครับอันไหนผมเก็บผมบอกในคลิปผมเก็บให้หมดไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับแอร์ลงแอร์ข้างบนนะครับสวยงามแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านิดนึง ผ้าม่านมีมาให้แล้ว นะครับไม่ต้องไปหาเติมหาใส่นะครับ เอาไปใช้ได้เลย นะครับไฮแอดเกียร์ธรรมดานะครับ นี่เลยนะครับเกียร์ธรรมดา5 speed พวงมาลัยนะครับ4ก้านนะครับไม่ช้ำไม่ชำรุดภายในสวยครับคุณผู้ชมนะครับราคา นะครับอยู่ที่ 619,000 นะครับ 619,000 อันนี้เป็นเก๊ะพวกเครื่องข้างหน้าเนาะ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยคุณผู้ชมเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับอยากรู้อยากเห็นเหมือนกัน นะครับเป็นพวกรีโมทนี่เป็นพวกรีโมทประมาณนั้น นะครับนี่ของถุงถึงยังไม่ได้เก็บเลยนะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามานะครับก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะรถตู้มีเติมตลอด นะครับมีเติมให้ตลอด นะครับห้องเครื่องครับ สภาพแบบนี้เลย นี่ครับห้องเครื่องแบตเตอรี่ของเหลวสายกราวใหญ่ๆแบบนี้ น้ำมันก็ไม่มีไหลรั่วซึมนะปกติอยู่ นะครับแผ่นเพจครับ นี่แผ่นเพจนะครับของเดิมเขานะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไม่ได้ทำเลย นะครับจัดไปนะใครมองหาอยู่ปี18มือเดียว 619,000 นะครับ 619,000 นะครับต่อมาเป็นคันนี้เลยนะครับเป็นตัวหน้ายาวหลังคาเตี้ยนะขออนุญาตใช้ศัพท์นี้แล้วกันเข้าใจง่ายดีนะครับทั่วถึงนะครับ Hiace นะครับ 2.8 GL คันนี้เป็นปี 19 แล้วก็เป็นรถมือเดียวเครื่องดีเซลอีกเช่นเดียวกันนะครับได้สีขาวนะครับด้านหน้านะตัวสวยนะไฟหน้า multi ใสกริบเงาฉ่ำวาวแบบนี้เลยแม็กกระทะเช่นเดิม นะครับแม็กกระทะยางนะเพิ่งทาน้ำยายางดำไปคุณผู้ชมเพราะว่าจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับส่วนตัวยางได้ยางมิชลินนะไม่ต้องห่วงนะเรื่องสเปคยางซีรีส์หรือว่าแบตเตอรี่ของเหลววุฒิดูแลเช่นเดิมทุกคันนะทุกอย่างนะครับ นี่คันนี้ก็สีสันผิวพรรณสวย เดินเคาะไปได้เลยนะครับ ก็มีเข้ามานะก็มีเข้ามาหน้าเดิมท้ายเดิม สวยๆนะครับดู กิ๊บกิ๊บเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนิดนึงนะครับ ล็อกหรือเปล่าเอ่ย นี่ด้านในนะครับเป็นเบาะหนังคุณผู้ชมสวยๆแบบนี้เลย นะใครหาไว้ใช้อยู่จัดไปนะครับ จะไปเป็นรถบ้านหรือว่าจะไปวิ่งงาน นะครับก็ได้หมดทุกอย่างแน่นอนนะครับสีขาวไฟท้ายใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ครับ รายละเอียดโดยรวมถือว่าสวยเลย นะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรนะครับไม่ต้องไป ขัดไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปทำ นะครับภายในนี่ โอ้โหนะภายในก็หุ้มหนังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งคันนะครับได้เบาะหนัง3แถวเช่นเดียวกัน นะครับไม่มีฉีกขาดแล้วก็ไม่มีชำรุด นะครับ ประมาณนี้เลยบันไดโคนบันไดข้าง นะครับได้ feel แบบนี้ไปนะครับแอร์หลังสวยงาม นี่นะคลิปนี้อาจจะไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะคุณผู้ชมเพราะว่าถ่ายกันหลายคันนะครับถ่ายกันค่อนข้างหลายคันเดี๋ยวจะคลิปจะนานเกินไป นะครับ เอาไปว่าเอาหลักใหญ่ใจความให้ลูกค้าได้ดูกันดีกว่า นะครับได้แอร์นะครับอนาล็อกเครื่องเสียงมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการเข้าศูนย์เช็คระยะนะนี่เรียงกันเป็นตับเลยคุณผู้ชม นะครับมีการเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับพวงมาลัยตัวใหม่สวยงามได้เกียร์ธรรมดา5 speed 6 speed ขออภัย นะครับเกียร์ธรรมดา6 speed สวยๆนะเอาไปใช้ได้นะครับต่อยอดได้คุณผู้ชมนะครับ คันนี้ราคาตั้งขายนะลดราคาลงมาเรียบร้อยนะครับจากปกติ 789,000 นะครับตั้งไปเลยเหลือ 769,000 บาทเท่านั้นนะครับเลขไมล์ 160,000 กิโลปี 19 นะครับกับไฮแอดแบบนี้นะครับหรือนะครับอยากจะได้นะครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับก็น่าสนใจนะครับคันนี้ไม่มีเบาะ <laughs> นะครับไม่มีเบาะคันนี้เป็นตัว1.8 EL นะครับอันนี้เป็นตัวปี 20 นะครับราคาอยู่ที่ 659,000 นะครับอันนี้เป็นแบบพวกตู้บรรทุกนั่นเอง นะครับไว้ใส่ข้าวใส่ของนะครับ หรือว่าเอาไปต่อยอดอะไรใดๆได้หลายๆอย่างนะครับจัดไปเลยคันนี้ 600,000 กว่าบาท นะครับสุดคุ้มแน่นอนนะครับสีขาวงามบางเดิม นะครับย้ำราคาอีกรอบครับ700,000 ขออภัยครับ679,000นะครับเป็นตู้ทึบไว้บรรทุกข้าวบรรทุกของแบบนี้เลย แล้วมงล้อแม็กอะไรต่างๆสวยงามนะครับเดี๋ยวเดินวนท้ายให้ดูนิดนึง นี่เลย หน้าเดิมท้ายเดิม นี่ครับไว้บรรทุกข้าวบรรทุกของเนาะ ต่างๆนานาว่ากันไปคันนี้มีเซ็นเซอร์2จุดมาให้แล้วเรียบร้อย ภายในก็จะโล่งๆแบบนี้ นะครับไว้บรรทุกข้าวบรรทุกของใส่อะไรต่างๆแล้วแต่เนาะบางคนก็เอาไปใช้ในบริษัทนะครับไว้บรรทุกของนะบรรทุกรถมอเตอร์ไซค์อะไรก็ว่ากันไปนะก็ได้แล้วแต่การเลือกสรรนะครับแล้วแต่การเลือกสรรนะครับประมาณนั้น วนให้ดูฝั่งนี้นิดนึง นะครับประตูสไลด์นะครับทึบๆแบบนี้ นี่แม่ลงแม่แรงประแจมีครบนะครับ ประมาณนี้เลย นะเดี๋ยวภายในล้างทำความสะอาดให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับย้ำราคากันอีกครั้งครับคันนี้เป็นตัว 2.8 นะครับ GL นะครับปี 20 นะครับเลขไมล์170,000 679,000 นะครับสนใจตัดทักเข้ามาสอบถามเข้ามาได้เลยแล้วก็อีกคันหนึ่งครับเป็นสีบรอนซ์ คันนี้เป็นตัวไฮแอทเนาะ 2.8 GL นะครับปี 19 ราคา 799,000 นะปรับราคาลงมาให้เรียบร้อยนะครับปกติเดิมจะอยู่ที่ 849 ก็ลงมาเนี่ยหลายหมื่นเลยนะครับเหลือ 799 ปี 19 ไมล์แค่ประมาณ 110,000 กิโล นะครับ โอ้โหดีเซลรถมือเดียวอีกเช่นเดียวกันดูด้านข้างดูด้านข้างครับคุณผู้ชม นี่เลย feel นี้เลยครับใสๆ body part เดิม นี่ หน้าหลังซ้ายขวา รายละเอียดต่างๆครบถ้วนเลยนะครับเดี๋ยวดู detail รายละเอียดกันต่อเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมนะครับที่ด้านข้างเลย นี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวด้านท้ายเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึง นี่ครับด้านท้าย นะครับจะเป็นเบาะนะครับสีออกแนวเทาดำ นะเป็นแนวสีเทาดำ อ่ะดูด้านข้างกันนิดนึง โอ้โห นะครับเปิดเข้ามาด้านใน คราวนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ3แถว เบาะผ้า3แถวภายในสวยนะครับพรมยางมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอบคัน เอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับสุดคุ้มแน่นอนนะครับกับราคาตั้งขายเพียงแค่ 799,000นะครับปี 19 นะครับใครสนใจคันไหนติดต่อสอบถามหาผมวุฒิเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายนะในที่ช่องเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับวันนี้วุฒิขออนุญาตแล้วก็ขอตัวจากลากันไปก่อนนะครับเป็นคลิปแบบเนื้อๆเลยนะครับบอกราคาเลขไมล์แล้วก็เดินดูรอบคันนะครับคร่าวๆแบบนี้นะครับใครอยากดูละเอียดคันไหนเพิ่มเติมกดติดตามทักแชทหรือโทรหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งให้รับชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ